สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับ LeeLa Channel วันนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันด้วยการดูโปรโมทของ Army Commander นะครับว่ามีโปรโมทอะไรบ้างนะที่น่าสนใจนะครับ มาดูสายแรกกันนะครับก็คือ Bastion นะครับสาย Bastion เนี่ยจะเป็นสายป้องกันเนาะมาดู passive แรกกันนะครับ Steadfast นะครับก็คือจะบวก Combat Strength นะครับถ้า unit ป้องกันอยู่ในรัศมี Commander ของตัวนี้นะครับรัศมี Commander อย่างที่ผมบอกนะครับก็จะเป็นรัศมีสีขาวรอบๆตัว 1 ช่องเนาะแต่มันสามารถอัพเพิ่ม Radius ได้นะครับโอเคครับมาดูตัวโปรโมทต่อไปทางฝั่งด้านซ้ายกันนะครับตัวนี้นะครับตัว Land Unit ที่อยู่ใน Radius นะครับจะสามารถตั้ง Fortify เร็วขึ้น1 turn เนาะปกติจะตั้ง2 turn แต่ถ้าเกิดเราอัพ passive เนี่ยตั้งเร็วขึ้นเวลากดป้องกันปุ๊บตั้งป้องกันเร็วมากนะครับ แล้วก็มาดูสกิลต่อไปนะครับ จะบวก 3 Combat Strength นะครับ เวลาเราตั้งป้องกันอยู่ใน Radius นะครับ ของตัว Commander ตัวนี้นะครับ สกิลสุดท้ายนะครับ จะทำให้ยูนิตที่อยู่ใน Radius เนี่ย จะบวกเลือด 5 นะครับ เมื่อเรากด command โจมตีนะครับยูนิตที่โจมตีในรัศมี Radius นะครับ รอบๆตัวของ Commander ตัวนี้จะบวกเลือด 5 นะครับ มาดูฝั่งขวากัน สกิลนี้นะครับ จะทำให้ยูนิตที่ประจำการอยู่ในเมืองเนี่ยโจมตีแรงขึ้นบวก 2 ถ้าอยู่ในระยะ Radius การควบคุมของ Commander ตัวนี้นะครับ สกิลต่อไปนะครับ Garrison นะครับ จะทำให้ตัวเลือดของเมืองเนี่ยเด้งเลือดบวก 10 นะครับ ถ้ามีตัวยูนิต Commander ตัวนี้ประจำการในเมือง ต่อไปนะครับเรามาดูสาย Assault กันนะครับสาย Assault เนี่ยสกิล passive แรกนะครับจะทำให้เวลาเรา unlock นะครับหรือว่า unpacking นะครับปล่อยยูนิตออกมาจากตัว Commander เนี่ยมันจะสามารถทำให้ยูนิตเหล่านั้นโจมตีได้ทันที ปกติถ้าเราปล่อยยูนิตออกมาปุ๊บยูนิตจะโจมตียังไม่ได้นะครับเรามาดูสายด้านซ้ายกันนะครับ จะบวก Combat Strength 2 ในระยะการควบคุมของตัว Commander ตัวนี้นะครับก็คือ Combat Strength บวก 2 ต่อไปนะครับ บวก Combat Strength 3 ถ้าตัว Unit Cavalry อยู่ในรัศมีการสั่งการนะ Unit Cavalry เนี่ยก็จะเป็นยูนิตที่เป็นพวกยูนิตม้าเนาะมันจะมี unit type ที่แตกต่างกัน อย่างเช่นตัว unit Range นะครับก็จะมียูนิตที่ใช้โจมตีเมืองนะครับก็จะเป็นยูนิตอีกหนึ่งประเภทนะครับตัวหนึ่งก็จะเป็น unit range ปกติเนาะที่เป็นยูนิตโจมตีระยะไกลนะครับอันนี้ก็จะโจมตียูนิตได้แรงขึ้นเนาะโจมตี District อาจจะโจมตีได้ไม่แรงนะครับส่วนยูนิตที่เป็น Land Unit นะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ยูนิตเหมือนกันก็คือตัว Land Combat Unit ปกตินะครับอีกชนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว Cavalry นะครับเป็นยูนิตที่เดินไกลนะครับอย่างเช่นพวกยูนิตม้าอะไรพวกเนี้ยครับก็จะเป็นประเภทของยูนิตในเกมนี้เนาะทีนี้นะครับเรามาดูตัวคำสั่งสุดท้ายกันนะครับ Advancements นะครับก็จะทำให้ยูนิตที่อยู่รอบๆระยะการสั่งการไม่ว่าจะเป็น Infantry นะครับหรือว่า Cavalry Unit เนี่ยจะโจมตีบวก Combat Strength 5 นะ ถ้ายูนิตนั้นเลือดเต็ม สมมุติว่ายูนิตเราเลือดเต็มเนาะ เวลาเราโจมตีครั้งแรกนะครับในระยะการควบคุมของ Commander เนี่ยก็จะทำให้โจมตีบวก5นะครับตีแรงขึ้นนั่นเองต่อไปเรามาดูสายต่อไปกันครับสายโลจิสติกมาดู skill แรกกันนะครับ Quartermaster skill นี้จะทำให้บวก1 gold นะครับต่อจำนวน unit ที่แพ็คอยู่ในตัว Commander ตัวนี้ สายต่อไปด้านซ้ายนะครับถ้าเกิด Commander ตัวนี้เนี่ย standby อยู่ที่เมืองนะครับเมืองใดนะครับเมืองนั้นจะสร้าง unit เร็วขึ้น 15%นะครับ skill ต่อไปนะครับ Regiment นะครับตัวนี้จะทำให้มีสล็อตในการ packing unit เนี่ยเยอะขึ้น 2 ช่องนะครับแล้วก็จะทำให้ unit ที่ reinforcement มาที่ตัวของ Commander เนี่ยเดินทางมาถึงตัว Commander เนี่ยได้เร็วมากขึ้นเนาะ นี่ปกติเลยนะครับเราจะ packing เข้าไปใน ตัว Commander เนี่ยได้แค่ 4 ช่องเนาะแต่ถ้าเกิดเราอัพ skill passive เนี่ยมันก็จะ packing ได้เป็น 6 ช่องเลยนะครับแล้วก็ unit ที่มีการ reinforcement นะครับจากช่องไกลๆเนาะ unit ที่ทำการ reinforcement เข้ามาในตัวของ Commander ตัวนี้นะครับมันก็จะใช้เวลาในการเดินทางมาที่ตัว Commander เนี่ยเร็วขึ้นทำให้เรารวมกองทัพได้เร็วขึ้นนะครับต่อไปนะครับ Field Medic ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ Land Unit ที่อยู่ในระยะสั่งการเนี่ยจะ healing บวกค่าเลือดถ้า unit นั้นอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ของเมืองเรานั่นเองนะครับมันก็จะ heal แรงขึ้นบวก 5 ต่อไป skill ฝั่งซ้ายนะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถเผาแล้วก็ได้ยิวศัตรูเนี่ยมากขึ้น 50%นะครับในระยะการสั่งการของ Commander ตัวนี้นะครับต่อไปนะครับ skill สุดท้ายของสายนี้นะครับจะทำให้ Land Unit ที่อยู่ในระยะ Commander ของตัว Commander ตัวนี้นะมีโบนัสการโจมตีใน Terrain มากขึ้นนะครับก็คือโบนัสที่แบบอยู่ในป่าในเขาในพื้นที่ที่ได้เปรียบตัวนี้จะทำให้โบนัสตัวนี้ double เป็น 2 เท่าเลยนะครับแล้วก็ทำให้ unit Infantry เนี่ยโจมตีผ่าน cliff นะครับหรือว่าหน้าผาได้เนาะเราจะไม่สามารถโจมตีไต่ขึ้นหน้าผาได้เนาะแต่ถ้าเกิดเรามี skill นี้ในระยะสั่งการเนาะจะทำให้ unit ภาคพื้นดินเนี่ยโจมตีแบบไต่ขึ้นหน้าผาได้ด้วยนะครับต่อไปเรามาดูสาย Maneuver กันนะครับ skill passive แรกเลยก็จะทำให้ตัว Commander เนี่ยเดินไวขึ้นบวก1 Movement นะครับแล้วก็ไม่สนนะครับพื้นที่ยากลำบากเนาะrestriction ต่างๆ ในพื้นที่เนาะปกติเวลา Commander เราเนี่ยเดินผ่านพวกข้ามแม่น้ำข้ามพื้นที่ภูเขาข้ามป่าอะไรเงี้ยมันจะทำให้ movement speed เราลดลง หรือว่า movement point เราลดลงนะครับแต่เนี้ยก็คือจะไม่ติด debuff จากการเดินผ่านพื้นที่ยากลำบากเนาะทำให้ตัว Commander เราเนี่ยเดินบุกป่าฝ่าดงได้ง่ายมากขึ้นเนาะเดินได้ไกลมากขึ้นด้วยนะครับเรามาดู skill ฝั่งซ้ายกันนะครับ harassment นะครับตัว land unit นะครับที่อยู่ในระยะสั่งการของเราเนี่ยจะบวก2โบนัส flanking damage นะครับ flanking bonus damage เวลาโจมตีก็คือเวลาเราโจมตีขนาบข้างเนาะเรามีทหาร 2 กองโจมตีจากหน้าและหลังนะครับเหมือนกับโจมตีขนาบข้างนะครับมันก็จะบวกโบนัส damage เพิ่มขึ้นเนาะแล้วถ้าเกิดเรามี passive นี้นะครับจะทำให้ตัว flanking bonus เนี่ยโจมตีได้แรงมากขึ้นด้วยนะครับต่อไปนะครับ Passive Amphibious นะครับก็คือครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ skill นี้จะทำให้ Land Unit ของเราเนี่ยไม่เสียค่า Penalty นะครับในการโจมตีจากฝั่งแม่น้ำขึ้นไปบนบกเวลาเราเดิน unit ภาคพื้นดินเนี่ยจากน้ำขึ้นบกเนี่ยเราจะยังโจมตีไม่ได้เนาะเพราะว่ามันไม่สามารถโจมตีจากน้ำขึ้นบกได้เนาะแต่ถ้าเกิดเรามี passive เนี่ยมันจะโจมตีได้ปกตินะครับแล้วก็เวลาเราเดิน unit ลงน้ำหรือว่าขึ้นฝั่งนะครับมันก็จะทำให้ movement point เนี่ยติดลบด้วยนะครับมันจะมีค่า penalty เนาะถ้าเกิดเรามี amphibious เนี่ยมันจะ ลด Penalty แล้วก็บวก Movement Point 1 ด้วยนะ เวลาเรายกพลขึ้นบกได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ต่อไปเรามาดูสกิลในฝั่งขวากันนะครับ สกิลนี้นะครับ redeploy นะครับ จะทำให้ยูนิตฝั่งตรงข้ามนะครับโจมตีแบบ flanking bonus ใส่ยูนิตกองที่อยู่ในระยะ commander เราเนี่ยลบ2โบนัสนะครับ ก็ตรงข้ามกันเนาะ อันนี้เราบวก 2 ฝั่งตรงข้ามก็จะลบ2นะครับ ต่อไปนะครับสกิลนี้ครับ Pathfinder นะครับ จะทำให้ยูนิตของเรานะครับ land unit ที่อยู่ในระยะ commander ของเราเนี่ยเดินไม่เสีย movement restriction นะครับ อย่างเช่นพวกเดินผ่านป่าผ่านแม่น้ำผ่านเนินเขาสูงอะไรพวกนี้ก็จะทำให้เดินได้สะดวกมากขึ้นเนาะ เหมือนกับตัว Commander Passive แรกนะมันก็จะส่งผลให้กับยูนิตที่อยู่รอบๆตัวของตัว Commander ตัวนี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับสกิล Passive สุดท้ายครับ Area of Denial นะครับ จะทำให้ตัว Commander เนี่ยปราศจาก Zone of Control นะครับ Zone of Control เนี่ยก็เหมือนภาคที่แล้วเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเดินไปเจอยูนิตฝั่งตรงข้ามนะครับ มันจะมีโซนรอบๆตัวนะครับ ก็คือพื้นที่รอบๆตัวแบบคล้ายๆ รอบๆตัวของตัว Commander นี่แหละนะครับยูนิตแต่ละตัวนะครับมันจะมี Zone of Control เนี่ยหนึ่งช่องรอบตัวเนาะถ้าเราเอายูนิตของฝั่งเราเนี่ยเดินไปติดยูนิตฝั่งตรงข้ามนะครับติด Zone of Control เนี่ยมันจะทำให้ยูนิตของเราเนี่ยต้องเสียค่าเดินออก 1 ช่องมากขึ้นนะครับหรือว่ายูนิตบางตัวเนี่ยไม่สามารถเดินออกจาก Zone of Control ได้เลย ถ้าเราเดินไปติดของยูนิตฝั่งตรงข้ามเนาะมันก็จะเหมือนเป็นกาวติดกันไว้เลยนะมันจะไม่สามารถเดินออกได้นะครับก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดเรามี passive เนี่ยครับตัว Commander เราเนี่ยจะสามารถเดินผ่านยูนิตโดยปราศจาก Zone of Control เนาะคล้ายๆยูนิต Cavalry นะครับเดินแบบชิวๆชิวๆไปได้เลยนะครับผ่านยูนิตศัตรูไปได้เลยชิวๆนะครับต่อไปนะครับสกิล Leadership นะครับสกิลนี้นะครับ Leadership passive แรกครับ Zeal สกิล Zeal นะครับมันจะทำให้ Commander ที่ประจำการอยู่ในเมืองนั้นนะครับบวกค่ายิวในเมืองนั้น 5%นะครับทุกยิวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Gold ค่าวิทยาศาสตร์ ค่า culture ค่า food อะไรเงี้ยจะบวก 5%นะครับ ต่อไปนะครับสกิล Field Commission นะครับ มันจะทำให้ตัว Land Unit ของเราเนี่ยที่อยู่ในรัศมีการควบคุมของ Commander ตัวเนี้ยสามารถอัปเกรดได้ แม้ว่าพื้นที่นั้นจะไม่ใช่พื้นที่ในบริเวณเมืองของตัวเองนะครับ ปกติเวลาเราจะอัปเกรดยูนิตเนี่ยเราต้องอัปเกรดในพื้นที่เมืองของตัวเองใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราอัพสกิล passive เนี่ยเราอัพที่ไหนก็ได้ อัพอยู่หน้าเมืองศัตรูก็ได้นะครับแบบกำลังบวกๆอยู่นี่อัพยูนิตใส่หน้าศัตรูเลยนะครับ แล้วเวลาเราอัปเกรดยูนิตเนี่ยเราจะได้เลือดเพิ่ม 10 ด้วยนะครับ ก็เหมือนกับเป็นการ surprise war แบบหนึ่งนะครับ ก็เป็นเทคนิค trick ดีๆ อีก trick หนึ่งนะครับที่เราสามารถเอาไปใช้ในการรบกับฝั่งตรงข้ามได้นะครับเรามาดูสกิลทางฝั่งซ้ายกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะทำให้ตัว Commander ของเราเนี่ยเวลาเรากดตั้งป้องกันนะครับจะทำให้ Combat Strength ของ Commander เนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นบวก10นะครับก็คือถึกมากเป็นเต่าเลยนะครับก็คือแบบใครตีมาก็ตีไม่เข้านะครับตัวนี้นะครับสกิล Barrage ไป buff สกิล Command Focus Fire นะครับซึ่งเป็นสกิลของ Commander ปกติอยู่แล้วนะครับทำให้เวลาเราใช้Focus Fire เนี่ยมันจะบวกค่า Combat Strength เพิ่มขึ้นเป็นบวก5นะครับทำให้เราใช้ Command เนี้ยได้แรงมากขึ้นด้วยนะครับเป็นสกิลที่ดีมากๆเลยนะครับต่อไปนะครับ Resilience ก็คือจะทำให้สกิล cooldown ของสกิล Commander cooldown ไวขึ้น 50%นะครับตัวนี้นะครับ Onslaught นะครับก็คือจะทำให้คำสั่ง Coordinated Attack ทำให้คำสั่งเนี้ยโจมตีแรงขึ้นบวก 5 Combat Strength นะครับก็ อันนี้เป็น range นะครับ อันนี้ก็จะเป็น melee เป็นสกิลคล้ายๆกันนะครับ buff คนละอย่างกัน อันหนึง buff โจมตีระยะไกล อีกอันหนึง buff โจมตีระยะใกล้นะครับ ทีนี้นะครับจะมีสกิลด้านล่างด้วยเนาะสำหรับใครที่อัพตัว passive จนมาถึงปลดล็อกมาถึงตัวสกิลสุดท้ายของแต่ละสายนะครับ มันก็จะทำให้เราปลดล็อกแต้ม 1 แต้ม Commendation Skill นะครับ ตัวนี้มันก็จะทำให้เราอัพสกิลพิเศษได้ เรามาดูสกิลพิเศษกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สกิลแรกนะครับก็คือสกิล Valor นะครับ จะทำให้ตัว Commander เนี่ยสั่งการ unit เราโจมตีได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็บวก Movement Point 2 ด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถสั่งการ unit เบิ้ลได้เนาะ สมมุติว่า unit เราทำการโจมตีมาแล้วนะครับ เราใช้ Valor unit ตัวนั้นก็จะโจมตีซ้ำได้อีก ต่อไปนะครับก็คือ Duty นะครับ ตัวนี้นะครับจะทำให้ตัว Commander ของเราเนี่ยสามารถโจมตี unit ได้โดยตรงเนาะ ปกติ Commander เราเนี่ยจะโจมตี unit ไม่ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดเราอัพ Duty เนี่ยเราสามารถโจมตีได้นะครับ เรามาดูกันนะว่าใช้ยังไง ตัวนี้นะครับตัว Commander ผมอัพตัว Duty เนาะ มันจะมีตัว Command พิเศษขึ้นมานะครับ ก็คือ Direct Attack นะครับ เวลาเรามี unit อยู่ในช่องเดียวกับตัว Commander นะ เวลาเรากด Direct Attack นะครับ มันจะเอาพลังโจมตีของ unit ที่อยู่ในช่องเดียวกันกับ Commander เนี่ยไปโจมตีใส่ unit ที่เราเลือกได้นะครับ มันทำให้เราเนี่ยโจมตี unit ได้ฟรี 1 ครั้งนะครับ พลังการโจมตีเนี่ยจะเท่ากับ unit ที่เราเลือกโจมตีในช่องเดียวกับ Commander เนาะ แต่ Commander เราจะไม่เสียเลือดเนาะ ก็คือเป็นการโจมตีแบบตัดทอนเลือดฝ่ายตรงข้ามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Passive อีกอันหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในสายตัว Duty นะครับ สายแถวที่ 2 อันนี้นะครับ Service นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ unit ที่อยู่รอบๆตัวนะครับระยะครอบคลุมของ Commander เนี่ยจะบวกค่า Movement Point 1 ช่องทำให้เดินได้ไกลขึ้นนั่นเอง อันต่อไป Merit ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ตัว Unit Commander เราเนี่ยสั่งการได้กว้างมากขึ้นเนาะระยะในการสั่งการปกติจะ 1 ช่องรอบตัว แต่ถ้าเกิดเราอัพตัว Merit นะครับมันก็จะเพิ่มเป็น 2 ช่องรอบตัว ก็จะทำให้สั่งการได้ไกลขึ้น สะดวกสบายในการแบบสาย command นะครับสาย command สามารถ convert ได้กับหลาย ๆ สกิลเลยนะครับ ทีนี้นะครับอันสุดท้ายก็คือ Order นะครับ อันนี้ง่าย ๆเลยนะครับ unit ที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยในระยะรอบๆตัวเราครับ มันก็จะบวกโจมตี Combat Strength เนี่ยบวก 5 จะทำให้ unit พวกเนี้ยที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยโจมตีแรงขึ้นนะครับ อันนี้ตรงไปตรงมาไม่ยากนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นทั้งหมดนะครับใน
และนี่ก็
Passive Skill ของ Army Commander ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปที่มีความรู้ดีๆ แบบนี้มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Leela Channel ด้วยนะครับ แล้วผมก็จะได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆสำหรับใครที่เป็นแฟน Civilization นะครับก็กดติดตามช่องผมไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Leela Channel ต้องขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ